ดีเลย
เฮ้ยขอบคุณมากพี่นี้ขอบคุณมากตั้ม ไม่คือจริงๆไม่ได้อยากให้มาพูดเรื่องนี้เลยครับ
พี่สบายมาก
ไม่ไม่แต่ว่าแต่แต่มันมันมันนิดนึงมันต้องพูดเพราะว่าเออมันหนัก
ไม่ไม่แต่ว่าพี่ต้องพูดเออ คือก่อนอันนี้ผมมามีโอกาสคุยกับพี่การบอกเฮ้ยพี่ทำไมเราไม่พูดไม่งั้นเราจะโดนอย่างเดียวพี่บอกว่า พี่พูดยังไงอ่ะก็โดน
ก็โดนอืม
ผมเลยบอกว่าพี่พี่อยากให้ยังไงอ่ะบอกกูไม่อยากให้ยังไงหรอกก็ไม่เป็นไรให้เขาด่ากันไป
ที่จริงต้องบอกว่าวันนี้ที่เราจั่วหัวขึ้นมาหรือประเด็นที่เราพูดขึ้นมาเนี่ยกันไม่เกี่ยวนะ
ซึ่ง อืม
คือเราอะอยากจะพูดเองในในส่วนที่เราเห็นแล้วก็เรารู้อยู่ตลอดว่าน้องเราอะถูกเรื่องอะไรบ้างอะไรบ้างซึ่งอันไหนที่เขาผิดอะพี่พี่ก็ยอมรับว่าน้องพี่ก็มีส่วนผิดถูกไหมแต่อันไหนที่เรื่องมันไม่ใช่อะพี่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่
อืม เอาจริงนะคนเราอ่ะทำผิดอ่ะมันไม่ได้ถือกับการที่ว่าไปฆ่าไปแกล้งใครตายอ่ะ
อืม
จะไม่เปิดโอกาสให้เขา ได้พิสูจน์ตัวเองหน่อยเหรอเก็บไปคิดนะทุกคนอ่ะสำหรับบททางไปนะคะเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปร้องไห้ดิ
ไม่คือไม่ได้ร้องไห้ที่คนมาด่าหรืออะไรแต่แค่ร้องไห้ว่า ดีใจที่ ที่มีคนในเพื่อนในวงการบันเทิงที่
เพราะพี่เห็นเพราะพี่เห็นพี่ไม่ได้
คือไม่ต้องการให้ใครมารักหรือว่าอะไรทุกคนครับแต่แค่คนที่ที่รักเราอ่ะ
พี่
เข้าใจผมแค่นั้นพอเพราะว่าเราเราควบคุมอะไรไม่ได้แล้วพี่
พี่พี่เห็น คือพี่เห็นแล้วพี่ก็อย่างที่บอกแหละว่าพี่ไม่ปกป้องถ้าน้องทำผิด
ครับ
อืม
เพราะว่าพี่ถ้าพี่ปกป้องเวลาที่น้องทำผิดน้องก็จะทำผิดไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่ณวันนี้พี่เห็นจริงๆว่าน้องพี่ไม่ได้ผิดนั่นหมายความว่าสิ่งที่พี่จะพูดออกไปอ่ะพี่พูดด้วยสิ่งที่พี่เห็นเพราะฉะนั้นใครที่พิมพ์อะไรก็แล้วแต่ค่ะคุณยังไม่เห็นความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นเนาะคุณยังไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วคุณโจมตีเขาเข้ามาในในในกระทันหันเลยในทันทีเลยคุณไม่รู้ว่าความรู้สึกที่คุณทิ้งเอาไว้ให้กับคนคนหนึ่งอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
แล้วสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเขาเขาเป็นอะไรขึ้นมาเขาเกิดอะไรขึ้นกับความรู้สึกเขาขึ้นมาเนี่ย
อ่า
วันนั้นน่ะเราจะมานั่งขอโทษกันหรือมานั่งเสียใจในสิ่งที่เราทำไปไม่มีประโยชน์แล้วนะ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นวันนี้พี่เห็นว่าน้องพี่ไม่ได้ผิดเพราะฉะนั้นพี่มีโอกาสพูดพี่จะพูดแทน
อืม
หนูว่าไม่ต้องพูดเลยเพราะวันนี้กันก็บอกแล้วว่าไม่ได้อยากพูดเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้อยากอธิบายเรื่องนี้ด้วยซ้ำไป
ใช่ แล้วก็หลังจากนี้ขอให้ดูที่ผลงานวัดกันที่ผลงานเรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัวเนาะ
ใช่ใช่ อืม